กาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะก็มาพบพ่อกับสาลาอีกแล้วพี่น้องพบพ่อกันมื่อกี้ซาลาอยู่ทีดินของเราลิงลิงคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายเด้อฮอนแดดแห้งดิโดยก็ตอนนี้ก็มาคือเก่ามันมีแม่น้องโคกับน้องโคลนกับซาลาเนาะพี่น้องโดยก็เมื่อกี้ที่ตั้งเสาเทปุ่นอะไรพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากำลังแปลงไอ้ขุมอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มันงับเข้ามาดินครนะพอดเพราะว่าต้องได้มางหัวตัวนี้ออกเนาะโดยนี่คือหัวทางนี้เฮาเสีดแล้วออกเนาะโดยน้องเพื่อนกะขออนุญาตเพื่อนแล้วเพื่อนกะให้เฮาเป็นลักเพืนพ่นจะเป็นเฮาแบบนี้นะพ่น้องโดย,โดย,โดยแต่ว่าจะต้องถ่ถาทำเขาทีมงานก่อนว่าเพื่อนสีอันนั้นหรือบอหนะ่ะเสียแล้ยังมาใส่เนาะโดยแต่เรื่องอันนี้คือเอาเดวออกอยู่แล้ว แต่ว่าเสาเขาเพราะว่าคุ้มเสาของเขามันอยู่ทางไงหนพ่อพี่น้องสลากเลยสี่ขยับแบบขุดยับเข้าไปให้มันพอตีนเสาเขาพี่น้องพ่อพี่น้องให้มันพอดีกับน้ำกับจับเลยเสาเขาต้องตั้งอยู่ตองนี้มันจะได้แบบมันจะได้ฉ่ำกันเนาะมันสจะเสมอต้นเสมอปลายนะพ่อพี่น้องโดยตะนนี้ให้แม่ลงโชคคนนี้อยู่สบายดีเด้อแม่ลงโชคสบายดีตอนนี้กำลังแป้งเนาะพี่น้อง จะสลากกะทีนะตักไส้ยังผสมถาเพิ่นนี่เ้ากระแป้งแต่มันไตินเข้าไปข้างในเลยเจ้าพี่มิโนะมันตินกเข้าไปเลยแบบโดยนเลย่อที่จะดูพันออกเพราะว่าไปละเพราะว่าตอนแรกอะห้ากระบุ่งหัวเป็นแถวออกเนาะแต่จะคลองดิ่มเป็นแบบพันธุ์ออกโรดพันว่าเะาก็เลยยับตินเข้าไปให้มันพอดีกับน้ำหมักจับโดยเนาะกระสีประมาณนี้นะพี่มิโนะโดยจะสลากกะสีหาตักไส้ก็พี่มิโนะ ทำบ่ได้ยินกับขอโทษขอภัยเด้อพ่พอมั้น้องสละกบ่าวุ่นกี้แกจะพ่อแม่พี่น้องได้ยินหรือบอ่เนาะว่าสละกันพยายามเบ่าดังเลยพ่อมั้ยน้องแต่ว่ามันจะคือว่ามันเป็น,นโทรศัพท์ับหรือวันใดในเวลาเวลาแม่น้องโชคโทรก็ยังบอกคอยได้ยินแม่น้องโชคเนาะเป็นน้ำทรศัพท์สละพ่อมัพี่น้องม่นเป็สัญญาณแบบโทรศัพท์เทามันตกมันยังยไรน,นะมันก็เลยแบบว่าเสียงมันบ่ค่อยนะเป็นไง อืมความจำกับเต็มไว้ห่วยไม่หน่อยอยากได้โทรศัพท์หน่วยใหม่อยู่พอได้ถ่ายคลิปนะไอเลือกินเลือกใส่ก่อนเลือกินจะใส่เลือกใส่ย้ำได้ป่ะโดยเนาะกับแป้งกำลังแป้งคุ้มอยู่ห่วยไม่หน่อยให้มันเสมอกันเนาะให้มันซทำๆกันดินทั้งสองฝ่ายกันโอเคสลัดก็จะไปตักใส่ห่วพี่น้อง กันจที่ตั้งกล้องไว้แล้วก็ทีย่างไปตักทรายเนาะก็ตั้งกล้องไกลเติบเนาะพี่น้องฮอนเดก็ฮอนเดะทันโทรศัพท์ัฟฮอนนี่มันเด้งออกเองเนะพี่น้องเลยโอเคถล่มมากรเรียบร้อย vâng mẹ vâng mẹ vâng đấy, vâng mẹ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  mẹ หลิงก็หัวเด้อมันไม่้องหยอกหยอกเัิ่ไอ้ันไพมันหยอกมาเลยตลาดก็มีเฉพาะหยอกครับหยอกไปหยอกมาจ้ ดูนกนาเกือบอยู่เหรอวมือแมวมาให้ตอนนี้ลุกเองกินน้้นเดนน้่นน่นกับไสชองรอกกับปูสอบหนึ่งเนาะ <Oakland> ไม <ality> ่บอกแม่เอากินลุงแกขู่นะไม ang, hey, ่ก็กินขักเป็นยังเลยนะ โอเคพรมนทร์น <S ess and> ้องเอ้าสบายดีน้องซอกลูกเดินกะพามาซ้อนงานน้ำเนาะพรมินทร์น้องโอเคใะ่อาชีพจำปูนพรมินทร์น้องปูนสอบหนึ่งตัวไส้สองล้อเนาะหินสี่ขุ่นเลยเนาะเออหินสี่หลอ แดดเผาได้เลยแล้วเมที่บอกก็

โอเคพ่อไม่รังทักเรียมาต่อกันเนาะกังขั้นตอนการใส่หินเนาะอืออ้าความควา,าไวบ้บไวโบอ๋ออ๋ออ๋อหินสีล่ล่อพ่อไม่้องเบิ่งไม่้องชกสีไวบ้บวันนี้เอาดีๆได้ความกับคนกับล่อได้โอ้ยจะมาเทฉะนนั้นยังไปอีก,กบ,บ่ <laughs> เอาลุงโชคไปตักให้แม่ลูก หาก็ได้รอนึง เอีเตีเลตนเอา้าั้งเลยสิเกข้าใจเอาัวไป่างก่านเอาแบเจ้ห้องพื้นทำนอกร่องคนเด้ 那咱们肯定。 ็น er ูชอบเอาเสือมาคุมเมวอนนี้ไม่ชอทำม้อหูมนี่นี่เออเออนี่นี่ใครนี่เออเห็นยัปะเห็นยได้ไหมเลยลองถือเทศัซับลมด้ không cho sắp luôn mình không mua cho ừ. เดินแล้วให้น้องกรสิมานะไว 上面人

น้ำบ่พอนป่งย่มน้ำกับเพียบ้องกูแหละบ่นย่มน้ำโอเคเฮี่บ้องกูรักย่มน้ำอยู่เนาะเดครูแดดสุดยอดเลยสบายดีเด้อ ไว้ลีนเนาะยเนาะเพื่อนคนนี้เนาะโดดยไลเพือนจ้างานเนาะงามผักลีนเสากันเนาะแบบเป็นลลยเลยเสาเพื่อนยงไนานโอยเนาะเสาเพือนเพื่นจ้คนไทยรู้นสละทยแล้วมาอน้ามเพื่อนเนาะเียเาะ่เน ดูดูวราผู้สาวสองคนได้แล้วไนี่โอเคพี่น้องคอนแดดสลากกระชีเดจบคลิปเดี๋ยวคอยฝนกันตอนต่อไปเนาะพี่น้องอีพีสองเนาะโอเคสบายดีเด้อดู สลากกับขอกับสบายดีมัม่พี่น้องวู้สึกดีทุกคนเดอ้อ